วังวรดิศ จากถนนราชดำเนินผ่านสะพานผ่านฟ้าลีลาศไปถึงถนนหลานหลวงมีวังสร้างในสมัยต้นรัชกาลที่หกชื่อว่าวังวรดิศ คล้องกับพระนามเดิมในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพผู้ทรงเป็นเจ้าของวังคือพระองค์เจ้าดิศวรกุมาร วังวรดิศสร้างในที่ดินของเจ้าจอมมารดาชุ่มพระมารดารวมกับที่ดินซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเป็นรางวัลแต่เมื่อทรงจัดการปกครองหัวเมืองเป็นแบบมณฑลเทศาภิบาลสำเร็จ เป็นที่พอพระราชหฤทัย ดังที่หม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลทรงนิพนธ์ไว้ว่า ให้เก็บไว้ดูเป็นตัวอย่างว่าพ่อได้มาเพราะเหงื่อ ตำหนักวังวรดิศมีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบยุโรปก่อสร้างด้วยวัสดุที่มั่นคงถาวรแต่มีความสวยงามประณีตตามพระราชดำริในสมัยรัชกาลที่ห้าสถาปนิกผู้ออกแบบเป็นชาวเยอรมันนามว่าคาร์ล ดอริงปัจจุบันราชสกุลดิศกุลได้จัดวังวรดิศเป็นพิพิธภัณฑ์โดยรักษาส่วนต่างๆให้เหมือนกับสมัยที่สมเด็จเคยประทับและทรงงานเช่นชั้นล่างมีห้องรับแขกสองห้องห้องหนึ่งตกแต่งแบบจีนจัดไว้เพื่อการศึกษาเปรียบเทียบความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมไทยจีนในสมัยนั้นห้องเสวยแบบตะวันตกเคยใช้รับรองอาคันตุกะและทรงใช้ฝึกนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงด้วยพระองค์เอง เพื่อให้สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ได้และที่ประทับส่วนพระองค์ที่ระเบียงหลังตำหนักจัดเป็นที่ประทับแบบไทยชั้นบนของตำหนักมีห้องสำคัญยิ่งของวังคือห้องพระบรมอัฐิซึ่งทรงสักการะเป็นประจำทุกวัน ห้องแต่งพระองค์ และห้องทรงพระอักษร มีบทพระนิพนธ์ร้อยกรองประธานเป็นเครื่องเตือนสติอันไพเราะลึกซึ้งว่า ยามเยาว์เห็นโลกล้วนแสนสนุกเป็นหนุ่มสาวก็หลงสุขค่ำเช้า กลางคนเริ่มเห็นทุกข์สุขคู่กันนอตกแก่จึงรู้เขาว่าล้วนอนิจจัง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงรับราชการในตำแหน่งสำคัญของบ้านเมืองตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าจนถึงรัชกาลที่เจ็ด วังวรดิศจึงเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งการศึกษาพระประวัติและพระอนุสรณ์แห่งพระเกียรติคุณที่ทรงสร้างไว้แก่ประเทศชาติที่มีคุณค่ายิ่ง